สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เวทีเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วครับ 100%เหลือแต่ปั่นพี่น้องโอ้ยคุณพี่พ่อพี่น้องมาเบิ่งลานของลานคาพี่น้อง โอ้ย อันเนี้ย ร้านค้าแตกสวดๆเลย ผมมาเจอผู้ใดล่ะพี่น้อง สวัสดีนิวตัน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ผมมาเจอไผ่ปาดผู้ใดนี่คือพระเอกน้อยป่ะเนี่ย
โอ้พระเอกแง่
แม่นแม่นพระเอกป่ะเนี่ย
ครับ
แม่นพระเอกป่ะครับเนี่ย
บ่แม่นครับ
ซื้อน้องหยังครับเนี่ย
คอนวอยครับชื่อ
รอบ่รอบ่ครับ
เบิ่งด้วยนะผู้ใด
คอนวอยขอรอบ่ อันนี้แค่คอนวอยเด้อเนี่ย พระเอกแล้วนี่น้องสกายเนี่ยฝากกันเด้อเนี่ย
พวกเขามีแต่ผู้เลี้ยงหมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บักหลามาหอดโดนไป
เมื่อวานบาง 4 โมงกว่า
บักหลามารถหยัง
มารถ
ว่าอะไรมันยังสินะ
มารถกับกด
รถบัส
บ่ครับมารถ
โอ้กับกดลังสิมนลังสิมัน
แม่นครับ
ปาดแซงมาหิวจัดเด้อเนี่ย
หิวบ่หิว มันเป็นแซ่บไหม
ปาดสิไปไสบัดเนี่ย
มาหา
เป็นไหนเป็นจังไหนเป็นจังไหนมาจังไหนคือบ่เฮา
คือครับปีนี้กระแสเรามาดีมากครับ
ไม่บ่
ปีนี้กระแสเราเพิ่น
รู้ไหมว่าคนชมสกายเยอะมาก ปีนี้แข็งมากเลย
เหรอ
อะไรแข็ง
แข็งแกร่งแบบว่ากำลังแบบปีกายนี่ปีกายเขาว่าสกายน่ะคือขอนไม้เขาจะบอกนิวตัน นางแบบนั้นแต่ปีนี้ เขามีสกายมีเอก มีแก้ม ปีนี้เขาให้เลย
ครับ
เพราะว่าแม่ว่า
ขอบคุณครับ
สุดยอดบ่
แต่ว่ามันผมยังรู้สึกตัวว่าเจ้าของพัฒนา
ยังได้ยังไปได้อีกอยู่
แม่นคิดว่าจะไปได้กว่าดีกว่านี้อีกครับ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ได้ตัวนี่แหละนี่แหละเหตุผลฟ้อนเล่นเต้นลำน่ะสุดยอดได้บักล่ะ
เดี๋ยว
พ่อยังว่าป้าสกาย
ปีนี้ผมก็เต้นได้เด้
บอปีนี้สกายแบบว่ามาเต็มดีว่ะ
ไปน้ำเพื่อนไป
คือปีกายเสียมาเฮายังแบบว่ายืนแบบร้องยังบ่ว่าฮู้ตัวเองอยู่เนาะ
แม่น
มาบัดนี้ป้าดเขาชมสกาย แต่ทุกคนจะเก่งแต่ปีนี้เขาบอกว่าสกายเอกแก้มมามากเลยนะ พัฒนามากเลยนะก้าวกระโดดมากเลย พัฒนาต่อไปบักล่ะ
ขอบคุณครับพ่อกินข้าวไปนี่
ยังบ่ทันอยากดอก
นี่แหละแนวกินผมอยากจะกินหยัง มันมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลยอันนี้ข้างเดียวมัน
มันบาทหนึ่งไปเลย
พุ่น
ใส่แค่นี้
มากกับมากกับเงาะยังบ่ทันถอดรูปเนาะโอ้ย
ยายถอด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 
ถอดมาได้ตอนนี้
ถอดมาได้ถอดในห้างก็ง่อยอีก
พี่น้องครับจากไหนก็ฝากเป็นกำลังใจน้องสกายนะพี่น้องเด้อเอาสู้ๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับพี่น้องพระเอกหน่อยเฮารอเลยเนาะ ขนาดแค่พระเอกน้อยๆพระเอกน้อยเด้อนี่ ยังซ้ำนี่ ครับ
ได้ผมจะไปหาเขียนให้
ร้านค้าหลายๆพี่น้องพุ่นแตกสดๆจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋นี่พี่น้อง นี่ครับทางเขา ร้านค้าอู้หลายแห้งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งครับไปไหน นี่ครับ นี่ นี่ครับตอนนี้ สวยงามแต่เวที สวยงามครับสวยงามแน่พี่น้อง นี่ครับ นี่ ว่ายก็มากินข้าวเตเว่นนะครับ มาขายของบ่ครับเนี่ย หรือว่ามาฟังลำ
มาฟังลำจ้า
บ่อีหลีเรือหรอ
อีหลีจ้า
บ่แม่นดอกต้องมีแนวแล้วนี่ สะอ่อนเนาะได้เห็นเวทีผมไป
เห็นแล้วจ้า
งามบ่งามบ่บอกพี่น้อง
งาม
บอกพี่น้องแน่งามบ่ ไงบ่เวที
ไงจ้าไง
แต่ยังบ่ทันเคยได้เบิ่งมันบ่ มื้อนี้งานแรกเนาะเอา ฝากที่ชมฝากเบิ่งนะพี่น้องเวทีสวยงามเลยแหละบ่ต้องห่วงจ้างเอาน้ำใส่นี่ โอ้นี่เนาะห้องน้ำ5 บาท นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้า เมื่อนี้ข่อยมาสาวน้อยแผ่นแพงหรือมาสาวน้อยแล้วมาโซ่นี่
ปิยพรลำเพลินโชว์ค่ะ
ฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
นางเอกใหม่ติ
พ่อต้องอูบอกว่าอย่าง
กวน
ไม่ใช่
พ่อกวนอิม พ่อบองเต
บองเต
แม่แม่บ่อยฟังดูบ่อยว่า บ่อยฟังบ่อยฟัง
มันโบราณโพด
มื้อนี้ไปจากไหนมาจากไหนบ่อยฟังเนี่ยเอาบ่อยฟังเนี่ยเอา
แม่มาเป็นนางเอกหนูก็มาเป็นผู้จัดการ
รับบทรุ่นนี้นะคะ
อีหลีนี่
ค่ะมาเป็นรุ่นนี้โดยเฉพาะ
มื้อนี้มาขึ้นบ่เนี่ย
ขึ้นเลยค่ะขึ้นหน้า
อีหลาเด้อจ้ะ
ขึ้นโชว์ขึ้นแสดง
มาเป็นผู้จัดการให้แม่ค่ะ
มาเป็นผู้จัดการให้นางเอก ว่านาง
เรื่องจริงเหรอ
เขาต้องเป็นผู้จัดการ
แต่แบมไม่ได้ขึ้น
บ่ค่ะ
แต่คนนี้น่ะ รุ่นนี้
แม่นค่ะ
ผู้ใดว่าบอสเว้าเลยติ
บอกแล้ว บอกแล้ว คันซั่นก็คือบ่ยอมมาเด้อ
ปี มาจากไหน มารถหยังนี่
มารถตู้ส่วนตัวพุ่น รถตู้
มีรถหอรถตู้มาส่ง
มาส่ง
ปิยพรลำเพลินโชว์
ถูกต้อง
พี่น้องมาซื้อไปขนคิงลุก บ่ได้ปวด แม่ดีบ่แม่นี่
เอาก็อีหลี
เอามา มื้อนี้มาขึ้นเฉพาะกิจ
แม่น
เดี๋ยว อุ้ย ข่อยอึ้งพี่น้อง ข่อยเห็นแม่ปีข่อยว่า เอ้า มาได้จังได๋นะ
เอา เราก็มาได้หมดแล้ว เป็น DNA เดียวกันไง
ใช่เนาะ น่ารัก พี่น้องครับ ฝากเบิ่งอีหลาน้อยๆเด้อนี่
ฝากให้ด้วยจ้าพี่น้อง เพิ่งจะเข้ามาวงการ ฝากพี่น้องเบิ่ง
ฝากผู้จัดการนำแน่เด้อค่ะ
มีหอดเสียงสอง
เสียงแปด
ฝากแน่จ้ะ มีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ
พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่แม่นแม่นี่ อีหลี สิหาย แม่ข่อยซื่อนี่
หายบ่ได้ดอก เพราะว่าแม่ก็หายเก่งคือกัน หายคืน นางเอกก็บ่ละเว้น
บ่เมื่อยเด้อ
ไม่ก็อดเอา สู้ต่อไปเด้อ สู้ๆ นะคะ
แบมหัว ไปไหนมาจากไหน คือหัวคักเนี่ย
เอา เดี๋ยวจะอย่าหัว
แต่มื้อนี้เพิ่นมาขึ้นอันนี้เห็นบ่
แม่นค่ะ
อันนี้มันเป็นผู้จัดการ
แม่น
นั่งอยู่ไสนี่ นั่งอยู่ไส เห็นไป
เห็นแล้ว หม่องนั่งเขาก็จัดให้อย่าง
พี่น้องครับ คลิปนี้ฝาก นี่พี่น้อง นานๆที่เจอแม่ปีแล้วก็ขี้เล่นนั่นนี่แล้วก็ โอ้ย ของแท้
ว่า 8 นาทีแล้วก็พอปิดคลิปลูก
เออ คือฮู้
ปิดคลิป เพราะว่ามันหลายคนแล้วที่ย่างมาถ่าย 8 นาทีแล้วก็หันหลัง
แบม แบมเป็นยังไง เป็นไหนปีนี้
เรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ
กินหอด คือเก่า ได้คือสวยนะวะ
อุ้ย ถือว่าสวยยังไงตุ้ย
คือใส่ชุดน่ะคือน่ารักแต่เต้น
นั่นแหละชุดใด
เบิ่งตลอด ฉันดูตลอด ฉันกดไลค์
ชุดไหนคะ
ฉันกดหัวใจตลอด
ชุดไหน
ไม่บอก เต้นก็เก่ง
บ่เก่งดอก แล่นหัวจักหัวขวมไปนำเพิ่นสลา เพิ่นสวนห้าเทื่อ เฮาก็สวนสามเทื่อครึ่ง
มื้ออื่นไปไสเนี่ย
มื้ออื่นพยัคฆ์ พยัคฆ์บ่
ผู้หนึ่งว่ากันทรลักษ์ ผู้หนึ่งว่ากัน
แม่น แม่น กันทรลักษ์วิชัย แม่นค่ะ แล้วก็สิไปลำอยู่กันทรลักษ์วิชัย
ยิ้มนะ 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 เออ สวยใช่ไหม ฮะ สู้ๆ เลยล่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้เขา
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่น้อง จะได้ก็ฝากปิยพรลำเพลินโชว์นะ ฝากอีหลาหน่อยไปสักคนนะพี่น้องเอ้ย
ฝากหลานด้วยเนาะพี่น้อง ฝากหลานด้วยเด้อจ้า ฝากเบิ่งแยงฮักแพงด้วยเด้อจ้า ฝากซัพพอร์ตเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
ซัพพอร์ตอีหลาเนี่ย
ซัพพอร์ตอีหลาเนี่ย
ฝากซัพพอร์ตค่ะโบท็อกซ์นะเด้อ
สูกล้วยอีหยัง
ลูกเจ้าบอกเองเด้อ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝาก
ผู้จัดการบ่ผ่าน
ฝากซัพพอร์ตครับโบท็อกซ์ โอ้ยตาย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ ยังไงวันนี้เจอกับแม่ปิยพรพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมพี่น้องมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ พบกับอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แล้วก็ศิลปินรับเชิญมากมายเลยพี่น้องนะ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอไหมพี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ